เราจะคุยกันเรื่องนี้หลายคนถ้าติดตามในโซเชียลจะเห็นคลิปนี้ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นหญิงสาวคนหนึ่งเต้นสนุกสุดเหวี่ยงเลยค่ะอยู่ในสถานบันเทิง แล้วจู่ๆน้องก็มีอาการผิดปกติ ค่อยๆก้มหัวลงเหมือนจะก้มลงไปเก็บของ แต่จริงๆไม่ใช่น้องทรุดลงไปกองกับพื้นแล้วท้ายที่สุดเสียชีวิตค่ะ เพื่อนที่โพสต์บอกว่านาทีเร่งช่วยชีวิตน้ำตาลตกเกล็ดเลือดต่ำก่อนสิ้นลม เบื้องต้นที่แพทย์พบแพทย์คือลมหายใจอ่อนมาก น้ำตาลตกเหลือแค่ 17 เลือดจางมาก เกล็ดเลือดต่ำประมาณ 24 ตัวซีด แพทย์สรุปสาเหตุการเสียชีวิต หัวใจเต้นผิดจังหวะ ดังนั้นเราจึงต้องมาขอความรู้เรื่องนี้กันค่ะ ไปที่สายนายแพทย์โชคชัยสุวรรณกิจบริหาร คุณหมอเป็น CEO บริษัท COO นะคะ คุณหมอเป็น COO บริษัทสหเวชกิจประเทศไทยจำกัด และอดีตผู้อำนวยการราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ คุณหมอโชคชัยคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณโอครับหมอโชคชัยนะครับ
คุณหมอคะดูคลิปนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะดูในคลิปแล้วก็คนก็ตกใจแล้วโอ้โหสัจธรรมชีวิตมากเลยเราใช้ชีวิตอยู่ปกติปกติอยู่ๆก็เสียชีวิต แต่จริงๆมันไม่มีคำว่าอยู่ๆก็เสียชีวิตใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ครับ สมัยก่อนเนี่ยเรามักจะพูดกันว่าแล้วแต่บุญแต่กรรม แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองหมด
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จากข่าวเนี่ยเราพบว่าน้องอยู่ในสถานบันเทิงแล้วก็เต้นรำอย่างเมามันเสร็จแล้วก็ค่อยๆก้มลงไป
ใช่ อืม
พอตรวจพบเนี่ย ผมนิดนึงเลยคือจากที่คุณโอ๊ครายงานบอกว่า
ค่ะ
อันที่หนึ่งพบว่ามีปัญหาเรื่องน้ำตาลต่ำอันที่สองมีเกล็ดเลือดต่ำมาก
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็มีหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตแยกอย่างนี้ได้ไหมครับว่า
ค่ะ
ในกรณีที่อยู่ในสถานบันเทิงแล้วน้ำตาลต่ำมากเนี่ย
อืม
ผมเดานะครับว่าน่าจะเรื่องทานแอลกอฮอล์ด้วย
อืม
ทีนี้ในส่วนของแอลกอฮอล์เองเนี่ย มันทำให้ มันจะเป็นตัวบล็อก การทำงานของตับในการปล่อยน้ำตาลออกจากร่างกาย
อืม โอ้
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเวลาที่เราเต้นเยอะๆเนี่ยเราต้องใช้พลังงานเยอะ
อืม ค่ะ
น้ำตาลก็ถูกใช้ไปเยอะ
อืม
ถ้าไม่ได้มีการทานอะไรตอนเย็น
ค่ะ
น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันจะลดลงอย่างรวดเร็วเลย
อา
นะครับ
อืม
ซึ่งมันจะทำให้สมองแล้วก็หัวใจเนี่ยขาดน้ำตาลในการไปเลี้ยง จากน้ำตาลต่ำ
อืม
ซึ่งอาจจะทำให้มีหัวใจเต้นผิดจังหวะได้อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ขออนุญาตแทรกเลยถ้าเกิดเราจะทานแอลกอฮอล์จำเป็นต้องทานตอนท้อง
อ๋อ
ตอนทานอาหารแล้วดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวก็เลยจดว่าเดี๋ยวเตรียมจะถามคุณหมอเลยว่างั้นถามเลยก็ได้ค่ะ
นะครับ
ถ้าจะไปดื่มแอลกอฮอล์ควรจะมีอะไรอยู่ในท้องหรือระหว่างดื่มควรจะทานอะไรไปด้วย
ครับ มันควรจะทานอะไรไปด้วยครับเพราะอย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยมันบล็อกการทำงานของตับในการปล่อยน้ำตาลออก
อย่าให้ท้องว่าง อา อ๋อ ค่ะ
แล้วยิ่งบิดออกกำลังกายไปเต้นด้วยเยอะๆเนี่ยน้ำตาลจะ
อืม
ตกลงอย่างรวดเร็วเลย
ค่ะคุณหมอคะถ้าพูดเฉพาะคำว่าน้ำตาลเดี๋ยวคนจะบอกโอเคเดี๋ยวฉันกินเค้กเดี๋ยวฉันกินขนมหวานหมายถึงอย่างนั้นไหมคะหรือว่าหมายถึงข้าวทั่วๆไปนี่แหละแป้งที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลนี่แหละ
เพราะฉะนั้น ครับ ครับ อะไรก็ได้อะครับที่มันเป็นน้ำตาลเป็นเค้กเป็นอะไรเงี้ยให้มันเพียงพอซะก่อน
อืม อ๋อ ค่ะ
นะฮะ
อืม
ทีนี้อันที่สองอันนี้เรื่องน้ำตาลนี่จบไป
อา ค่ะ
เราพบว่าน้ำตาลถ้ามันต่ำเนี่ยมันสามารถทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หัวใจหยุดเต้นได้
อืม
อันที่สองคือปริมาณเกล็ดเลือดที่ต่ำเนี่ยมันมีปกติแล้วเกล็ดเลือดในร่างกายเนี่ยมันประมาณ 150,000 ถึง 500,000 ที่เขาบอกว่า20เนี่ยก็คือประมาณผมเดาว่าน่าจะมาเป็น
โอ้ โอ้
20,000 นะฮะ
อ๋อน่าจะ20,000
ซึ่งอันนี้คือต่ำมาก
อืม
ทีนี้เวลาที่มันต่ำมากๆเนี่ยโอกาสที่จะมีเลือดออก ภายในอวัยวะหรือในสมองเนี่ยมีสูงมาก
อืม ค่ะ
ถามว่าเกิดจากอะไรอันนี้หนึ่งเนี่ยเกิดจากการที่มีเกล็ดเลือดใน
อาเกิดจากอะไร
เกล็ดเลือดต่ำซึ่งเรียกว่าเป็นลักษณะของ thrombocytopenia thrombo นี่คือ ต่ำ เกล็ดเลือด cytopenia นี่คือ
ค่ะ
ต่ำลงนะฮะอันนี้เกิดขึ้นได้เป็นโรคของระบบภูมิคุ้มกันอาจจะเป็นไปได้อันที่สอง
อืม อืม อ๋อ
ในภาคเหนือและในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
โรคไข้เลือดออกมีสูง
อืม
ในบางกลุ่มมีเป็นไข้เลือดออกแต่ไม่มีอาการก็เป็นได้ทำให้เกล็ดเลือดต่ำหรือ
อ๋อ ค่ะ
อันที่สามเป็นทานแอลกอฮอล์เยอะๆเป็นเวลานานพวกนี้เนี่ยมันจะบล็อกการทำงานของไขกระดูก
อืมๆอ๋อ
ทำให้เกล็ดเลือดต่ำได้
อ๋อค่ะ
นะมันก็จะมีโอกาสเป็นไปได้3อย่าง
อืม
อันที่4คือเวลาที่มีหัวใจผิดจังหวะเนี่ยนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะเราคุยว่ามันมีหลายกรณี
ค่ะ ได้ค่ะ
จากน้ำตาลในเลือดต่ำหรือว่าหัวใจผิดปกติอยู่แล้ว
อืม
ก็เป็นไปได้
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือประมาณนั้นในเคสที่มีข่าวกันนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ถ้าเราพบ อันที่หนึ่งเราต้องดูซิว่าเขาหมดสติจริงหรือเปล่าก็ต้องพยายามเขย่าตัวต้องเลยดูซิว่าเป็นยังไงเขย่าที่หัวไหล่สองข้าง
อือๆๆ
ดูซิว่ายังหายใจดีไหม
ค่ะ
อีกอันคือเนื่องจากอยู่ในสถานบันเทิงเนี่ยต้องบอกให้เขาหยุดเสียงก่อนไม่งั้นเราช่วยคนไข้ไม่ได้
อาเพราะเราต้องฟัง ค่ะ
นะฮะ
เออๆ
ครับอันนี้คือประมาณนี้
อืม
สำหรับในกรณีที่ น้ำตาลในเลือดต่ำในกรณีที่เกล็ดเลือดต่ำแล้วก็หัวใจหยุดเต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
น้ำตาลในเลือดต่ำก็ป้องกันได้อย่างที่คุณหมอบอกถ้ากรณีจะไปดื่มเราหาอะไรทานซะเป็นออกหวานๆหน่อยก็ได้เป็นน้ำเป็นเค้กก็ได้หรือข้าวก็ได้เพราะแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแต่อย่าให้ท้องว่าง
ใช่ครับ เค้กนี่ มีนัยยะอย่างอื่นไหมครับ
คุณหมอ
<laughs>
<laughs> แม่คุณหมอคะแต่ว่าถ้าเกล็ดเลือดต่ำอันนี้ป้องกันไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมคะถ้าเป็นเคสเกล็ดเลือดต่ำ
เกล็ดเลือดต่ำเนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าไอ้เกล็ดเลือดที่ต่ำเนี่ยมันจากอะไร
อืม
มันจากการที่เป็น มีไข้มาก่อนซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของไข้เลือดออกไหมเพราะฉะนั้นโดยการดูแลสุขภาพส่วนตัวเองเนี่ยก็สำคัญนะครับ
ค่ะ เพราะว่าน้องเขาอยู่เชียงใหม่ อืม
ถ้ารู้สึกไม่สบายก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุเสียก่อน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เราจะดูซิว่าเป็นไข้เลือดออกไหม ถ้าเราคิดว่าเราทาน แอลกอฮอล์เยอะทุกวันอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องพิจารณาปรับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แอลกอฮอล์นี่ทานได้แต่ว่าสุดท้ายนั้นมันก็ต้องทางสายกลางละครับ
อาพอดีพอดี
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะคุณหมอก็กำลังคิดว่าถ้าอย่างงั้นคนที่ไม่สบายไม่ควรไปเที่ยวไปเต้นเยอะๆไปดื่มเยอะๆอย่างแบบอาจจะมีแบบเพื่อนบอกว่าแกฉันไม่สบายนิดหนึ่งรู้สึกมึนๆปวดหัวเหมือนจะมีเฮ้ยแกออกมาเหอะเดี๋ยวแอลกอฮอล์เข้าไปแกก็หายเอง
ครับ แต่อย่างที่บอกผมกลับมาสู่อันเดิมคือเฮ้ยถ้าแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยต้องมีพลังงานเข้าไปด้วยนะ
ห้าม ไม่ควรไป อา
อย่าลืมทานอะไรก่อนรองท้องอะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะโอ้โฮน่ากลัวทีนี้มาขอความรู้คุณหมอตรงๆกับเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะเลย
นะฮะ ฮะ ครับ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นกรรมพันธุ์หรือเกิดขึ้นได้ยังไงคุณหมอคะ
ทีนี้ เป็นคำถามที่ดีครับเพราะว่าเรา
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเจอกันเรื่อยๆ
ค่ะ
เช่นนักกีฬาออกกำลังกายแล้วหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็ล้มไปกลางสนาม
อืม ค่ะ
หรือวิ่งวิ่งออกกำลังกายอยู่แล้วก็ล้มลงไปกลางสนาม
ค่ะ
ในกรณีที่แบบนี้เนี่ยนั่นคือกรณีที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นหรือว่าหมดสติไปชั่วคราวเนี่ยพวกนี้เนี่ย
อืม
มันเกิดจากหลายสาเหตุครับ
ค่ะ
ในกรณีที่เกิดจากหัวใจเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของ โครงสร้างของหัวใจที่มีผิดปกติ ในกรณีนี้ได้แก่การที่มีการหนา ตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ
อา
ซึ่งบางทีเราไม่เจอหรอกแต่มันจะเจอตอนที่เราออกกำลังกายเยอะๆที่เป็นนักกีฬาเยอะๆเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม
คนไข้ในกลุ่มที่เป็นนักกีฬาเนี่ยเรามักจะให้มาตรวจเช็คร่างกายก่อนที่จะเล่นกีฬาหนักๆเล่นฟุตบอลเล่นเทนนิสเล่นแบดมินตันอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาดูซิว่าหัวใจมีผิดปกติไหมมีหัวใจหนาตัวไหมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันที่สองการที่มีไฟฟ้าในหัวใจเนี่ยมันลัดวงจร
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยเราเรียกว่า Brugada syndrome ซึ่งอาจจะมีลักษณะของมีประวัติครอบครัวเป็นมาก่อน
ค่ะ
นะฮะ หัวใจเต้นผิดจังหวะบางคนในกลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่าในครอบครัวมีประวัติไหลตายไงครับ
ที่เขาเรียกไหลตาย
อยู่ดีๆนอนไปแล้วก็หยุด อันนี้ก็เป็นได้
อืมไหลตายไหลตายที่
หรือ ในกรณีที่เกิด
ขา
ภาวะการติดเชื้อเป็นไวรัสที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากไวรัส
อาๆ อา
เป็นไมโอคาร์ไดติสพวกนี้เกิดได้
ค่ะ
หัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งทำให้คนไข้เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่3หลัก3อันหลักๆล่ะครับ
อืม อืมนี่แบบ
ลักษณะโครงสร้างหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจหนาเกินไป
ค่ะ
ไฟฟ้าในหัวใจลัดวงจรซึ่งอันนี้เราบอกไม่ได้ว่าเป็นยังไงก็ต้อง
โอ้
นั่งคุยแล้วก็ในเรื่องของการติดเชื้อซึ่งทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมีการอักเสบครับ
ค่ะ อ๋อโอ้คำว่าไฟฟ้าในหัวใจเรามีไฟฟ้าลัดวงจรด้วยนะคะคุณหมอ
มีครับมีครับโรคของหัวใจเนี่ยมันมีอยู่ 2-3 อย่างอันที่หนึ่งในกรณีที่หลอดเลือดหัวใจตีบอันนี้เราค่อนข้างคุ้นเคยกับมัน
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
การรักษาก็คือทำบอลลูนหรือไม่ก็ถ้ามันตีบเยอะๆก็อาจจะต้องผ่าตัด
ค่ะ
อันที่สองคือเรื่อง โรคลิ้นหัวใจซึ่งบางทีมันมีตีบมันมีรั่วซึ่งทำให้เสียชีวิตได้เหมือนกัน
อืม
อีกอันหนึ่งที่เราเจอเยอะก็คือเรื่องของไฟฟ้าในหัวใจมันลัดวงจร
อืม
แทนที่จะวิ่งไปตามปกติมันก็ลัดวงจรทำให้หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะข้างบนบีบไปเรื่อยๆข้างล่างก็เต้นไปอะไรเงี้ยมันแยกกัน
ค่ะ เออ อาๆ
มันทำให้มีปัญหาได้นะครับในกรณีที่คนไข้มีหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ย
อืม ค่ะ
โอกาสที่จะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยได้ประมาณ5เท่าของคนปกติเลยครับ
โอ้เพิ่ง
น่ากลัว
มีญาติผู้ใหญ่ของเพื่อนสนิทอกเลยค่ะ90หัวใจเต้นผิดจังหวะตอนนี้ติดเตียงแล้ว
ครับ ครับ ฮะคือความยากของหัวใจเต้นผิดจังหวะคือ
อืม
เวลาที่หัวใจบีบไม่เป็นจังหวะเนี่ยเลือดบางส่วนจะคั่งค้างอยู่ในหัวใจห้องบน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเกิดตกตะกอนเกิดขึ้น
อา
วันร้ายคืนร้ายมันหลุดไปมันก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต อันนี้คือสิ่งที่ยากของหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อ๋อ ค่ะ
พอเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตปุ๊บเนี่ยถ้าไปรับการรักษาช้า
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ร่างกายไม่สามารถควบคุมได้ขยับแขนขาได้ไม่ดีก็อาจ้จะต้องมีการติดเตียงอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ
อืม โอ ค่ะ เราตรวจสุขภาพประจำปีเราจะเจอไหมคะเราจะได้ป้องกันรักษาทันท่วงที
คือ เรียนอย่างนี้ครับตามข้อกำหนดเนี่ย
อืม
ตามข้อไม่ใช่ข้อกำหนดข้อแนะนำดีกว่า
ค่ะ
ข้อแนะนำขององค์การอนามัยโลกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตามช่วงอายุและความเสี่ยงของแต่ละคน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปตรวจร่างกายเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่ซื้อแพ็กเกจ
ค่ะ
แล้วก็ตรวจไป
อืม อืม
มันจะต้องมีการพูดคุยเรื่องของประวัติครอบครัวเรื่องของประวัติการมีชีวิตอยู่ว่าเราใช้ชีวิตอย่างไร
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงน้อยหรืออายุน้อยๆเราก็แค่ตรวจไฟฟ้าหัวใจเอ็กซเรย์ปอดอันนั้นอาจจะพอได้
อาๆค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้ามากขึ้นก็อาจจะมีอัน เอ็กโคหรืออัลตราซาวด์หัวใจดูด้วยในบางกลุ่มก็อาจจะต้องวิ่งสายพานร่วมด้วย
อืมๆ อืม
ในปัจจุบันเราใช้วิธีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อดูหลอดเลือดหัวใจว่ามีหินปูนเกาะไหมอันนี้ก็เป็นลักษณะของการดูทางอ้อม
อืม อืมๆ อืม
แต่สิ่งที่ดีที่สุดถ้า เพื่อดูหลอดเลือดหัวใจก็อาจจะต้องทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อดูหลอดเลือดหัวใจ เพราะฉะนั้นในแต่ละคนเนี่ยมันมีแนวทางการตรวจไม่เหมือนกันครับขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละคนครับ
อืม อ๋อใช่ๆยิ่งถ้าประวัติครอบครัวมีอันนั้นยิ่งเสี่ยงเยอะประวัติครอบครัวคือพ่อแม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้นิดนึงนะครับขออนุญาตเสริม
อ้อ ค่ะ ค่ะ
ในกรณีที่สมมุติว่าตรวจไฟฟ้าหัวใจแล้วบอกว่าไม่พบสิ่งผิดปกติเนี่ย
อืมๆๆ
อันนี้คือไม่ปกติคืออย่างนี้นะครับเวลาตรวจแล้วไม่พบสิ่งผิดปกติไม่ได้หมายความว่าเป็นปกตินะครับ
ค่ะ อา
แปลว่าไฟฟ้าหัวใจตรวจไม่พบ อาจจะผิดปกติแต่ตรวจไม่เจอหรือ
อืม
ปกติเองก็ได้
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าทุกการเทสเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร
อืม
100%
ค่ะ
แล้วทางการแพทย์เนี่ยโดยปกติคนไข้โรคหัวใจเนี่ยอาจจะมีไฟฟ้าหัวใจหรือ EKG เนี่ยปกติได้ครึ่งหนึ่งเลยครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจขั้นต้นแค่ EKG อย่างเดียวเนี่ยบางทีอาจจะไม่พอในคนไข้บางรายบางกลุ่ม
ค่ะ
นะครับ ฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ใช่จู่ๆเราก็ปกติดีพ่อแม่คนในครอบครัวไม่ได้เป็นอะไรขอตรวจหัวใจละเอียดสุดๆได้ไหมคะคุณหมอหรือควรจะมีสัญญาณแบบไหน
คืออันนี้มันเป็นแล้วแต่ความกังวลของผู้รับบริการหรือคนไข้นะครับ
อาๆอา
เพราะว่าในบางครั้งถ้าเรากังวลเยอะๆเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกัน
ๆค่ะ อา
แล้วก็ตรวจได้อะโอเคเพียงแต่ว่ามันมีโอกาสตรวจแล้วมีความ
ค่ะ
เสี่ยงมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าเวลาทุกอย่างเนี่ย
อืม
มันก็มีข้อดีและข้อเสีย
ค่ะ
อย่างเช่นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ถ้าดูหลอดเลือดหัวใจเนี่ย ในกรณีที่คนไข้ไม่มีอาการเนี่ยทำได้แต่ว่าก็ต้องทราบก่อนว่าในกรณีแบบนี้มันต้องมีการฉีดสีนะ
อืม ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นการฉีดสีมันก็ต้องขับทางไต เพราะฉะนั้นก่อนทำก็ต้องเช็คเรื่องไตอันนี้หนึ่งอันที่สองอาจจะมีแพ้ได้ไหม
อืม ค่ะ อืม
โอกาสมีได้ถึงแม้ว่าจะไม่เคยมีประวัติก็ตาม
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ
อืม
คือคุณต้องพูดคุยกับคุณหมออย่างค่อนข้างละเอียดอะครับ
คุณหมอใช่ ใช่เอาเป็นว่าถ้าใครฟังดูแล้วรู้สึกกังวลหรือเอ๊ะมันใช่ไหมรู้สึกไม่ดีเลยหรือไปปรึกษาคุณหมอ
ถูกต้องครับ
นะคะปรึกษาคุณหมอดีที่สุดแล้วยิ่งผู้สูงอายุที่บ้านหรืออะไรยิ่งไม่สบายใจ
ถูกต้องครับ
ก็ปรึกษาคุณหมอหมดเลยทุกเคสเลยอย่าเพิ่งกังวลใจไปเองด้วยนะคะคุณหมอ
ใช่ฮะบางคนบอกเอ้ยไม่อยากตรวจหรอกเดี๋ยวกลัวรู้ว่าเป็นโรคอะไรเอ้า
ค่ะ อา
มันก็เป็นแบบนี้ครับคือ
อา
ถ้าเรารู้เรารักษาก่อนในฐานะหมอเนี่ยถ้ารักษาตอนที่ไม่มีอาการเนี่ยผลการรักษามันจะดีกว่าตอนที่มาแบบมีอาการแล้วมาครับ
คนแก่มักเป็นค่ะ ใช่ อืม อืม จริง จริง โดยเฉพาะคนแก่ผู้สูงอายุค่ะคุณหมอโอ๊ย 80แล้วไม่ต้องไปตรวจเยอะหรอกตรวจเดี๋ยวเจอตรวจไม่ตรวจแหละเพราะตรวจเจอก็รักษาไม่ได้แล้วแหละ80แล้วแก่แล้ว
ใช่ครับ แบบนี้ครับ ฮะคือโรคแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งโรคหัวใจเนี่ยนะฮะเรียนอย่างนี้เลยนะครับคุณโร
อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราพบอายุน้อยมากลงเรื่อยๆล่าสุดเนี่ยผมมีหน้าที่ไปดูตามโรงพยาบาลศูนย์หัวใจของโรงพยาบาลต่างๆที่ทำงานอยู่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อายุน้อยสุดคือ19นะครับ
อุ๊ย
19เองนะครับ
โอ้
แล้วก็พอไปฉีดสีพบว่าหลอดเลือดหัวใจตีบจริงๆ
อา
มีลิ่มเลือดไปอุดจริงๆก็ทำบอลลูนกับสเตนต์ไป
ค่ะ
วันก่อนไปโรงพยาบาลหนึ่ง
อืม
24ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อายุน้อยจริง
อายุเนี่ยปัจจุบันไม่ใช่เกณฑ์ที่จะต้องบอกเฮ้ยอายุน้อยเป็นไม่ได้อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม ค่ะ
มันอาจจะมีหลายสาเหตุเนื่องจากการมีชีวิตอยู่ของเรา ลักษณะการมีชีวิตมันเปลี่ยนไปจากสังคมแบบเดิมสมัยก่อนเราบอกโอ้ยอายุมากๆแล้วค่อยมีเจ็บหน้าอกใจอะไรเงี้ย
อืม อาๆๆ ใช่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้ว
บางทีปัจจุบันเนี่ยมันไม่เสมอไปแล้วครับ
โอ้ดีเลยค่ะวันนี้เลยได้ข้อมูลทางการแพทย์เยอะเลยได้ความรู้จากคุณหมอรบกวนเท่านี้ก่อนวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ครับผม อ๋อยินดีครับ ครับขอบคุณมากครับคุณโรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนายแพทย์โชคชัยสุวรรณกิจบริหารค่ะคุณหมอเป็น ซีโอโอ บริษัทสหเวชกิจประเทศไทยจำกัดเป็นอดีตผู้อำนวยการราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยด้วยนะในเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ความรู้จากคุณหมอกันไปค่ะ